ลูกปัณวิชญ์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูส้มอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้ครูส้มมีเกมสนุกๆเกี่ยวกับตัวเลขและจำนวนให้เด็กๆลองเล่นกันนะคะ เด็กๆลองไปเล่นกันเลยค่ะ
เกมทายตัวเลขให้ตรงกับจำนวน สตรอเบอรี่มีกี่ลูกคะ คำตอบคือสามลูกค่ะ แตงโมมีกี่ชิ้นคะ คำตอบคือเจ็ดชิ้นค่ะ ฟักทองมีกี่ลูกคะ คำตอบคือหกลูกค่ะ สับปะรดมีกี่ผลคะ คำตอบคือห้าผลค่ะ อะโวคาโดมีกี่ลูกคะ คำตอบคือสองลูกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถตอบคำถามได้ และสนุกกับการเล่นเกมหรือเปล่าคะ ถ้าสนุกครั้งหน้าครูส้มจะมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่นอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ครูส้มลาไปก่อน ลูกปัณวิชญ์สวัสดีค่ะ